แก๊งนี้นี่พี่โก้บอกใครก็ได้ครับ พร้อมชนฮะ
น่ารักทุกคน
ครับ
น้องๆก็น่ารักทุกคน
นี่
ผมก็ได้แต่ชม
ครับ
โอ้ผมรักภรรยา
ไม่ได้อม ไม่ได้อมดมกลิ่นก็ยังดีฮะ
ไม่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 ผมให้เกียรติผมรักผมรักภรรยา
ไม่เลยเหรอ ครับ
ผมวางถุงมือไปแล้ว
อ่า เดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวน้องๆ ignore พี่โก้ไปเลยนะฮะถ้าเดินผ่านนะฮะ
ได้หมดนะฮะได้หมดได้หมด ผมก็เห็นภาพก็ชมตามเนื้อผ้า
ครับ
สวยทุกคน
อืม
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องเมียดูอยู่ไง
ครับ
อืม
อ๋อเขาขึ้น eat watching เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เมียดู
โอเคอันตรายครับ งั้นยังไม่ต้องกลับก็ได้ผมว่ากลับไปคืนนี้ก็เข้าบ้านไม่ได้
ผมพร้อมปะทะกับเมียอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
หมายถึงเขาทำกับเรา
ถูกต้องสิผมจะไปทำกับมันได้ไง
ครับผม ครับผม
ทุกวันนี้นอนกอดหมาทุกคืน
อ่ะ รักหมามาก
ไม่ได้รักหรอก
อ้าวแล้วไปนอนกอดมันทำไม
มันไล่มา
อ๋อมันไล่นอนข้างนอก
อืม
ครับ นี่อะไรครับ ขายครับ
ขาย
เก้าหมื่นห้าพัน
คุณตูนซื้อเลยครับ
เฟรมนี้ขายเลย เก้าหมื่นห้าพัน
คุณตูนซื้อเลย เก้าหมื่นห้าพัน นี่ไงคันนี้เขาขาย เก้าหมื่นห้าพัน เออซื้อไว้นี่เลย
รถของ
<laughs>
นี่รถดีกีแชมป์นะ รถของชนกนันนะ เจ้าเกตนะ
รถแชมป์นะเว้ย
อ่า
เก้าหมื่นห้าพัน พร้อม service ให้อีกสามปี
ไม่เฉพาะเฉพาะ bumper หน้านะ เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ
เอาเหรอ
ไม่รวม frame fairing แล้วก็เครื่องยนต์
นี่เขาร้อนเงินหรือเปล่าทีมเขามาถามเขาดิ
น่าจะร้อนอยู่ใช้ได้เลยเหมือนกัน
ถ้า เก้าหมื่นห้าพัน แค่ข้างหน้าอย่างเดียวเขาร้อนเงินหรือเปล่า
ครับ นี่ตั้งเผื่อต่อไปแล้วด้วยนะ มี
โอ้ย
มีเศษห้าเนี่ยแซวว่าเผื่อต่อฮะ
ไม่อาจจะขาดทุนก็ได้นะ
สองหมื่นถ้วนไป <laughs> เดี๋ยวโอนเลย
พี่ต่อแบบนี้ได้ตีนนะพี่
ครับผม
<laughs> ไม่ได้ได้รถ เก้าหมื่นห้าพัน ต่อเหลือสองหมื่นได้ตีนนะพี่
ไม่รู้ใครแกล้งหรือว่าขายจริงไม่รู้นะ แต่น่าจะขายจริงฮะ
ขายจริงขายจริงขายจริงแหละขึ้นไปนั่งกันแล้วครับ จัดระบบแล้วก็น้องๆ
ก็ อย่างที่บอกครับงานเลี้ยง Grand Opening หลังจากแข่งเสร็จของเราในวันนี้ครับจะเริ่มขึ้นพร้อมๆกับการมอบรางวัลเลย
ครับ
ที่เวทีงานเลี้ยงเลย ซึ่งก็มีทั้งอาหารมี food truck มาสิบเอ็ด
ครับ
บูธอ่ะ
สิบเอ็ดบูธ
คุณทานฟรีได้หมดเลยนะ สิบเอ็ดบูธนี้
โอ้สุดยอดนะ
มีปาร์ตี้โฟม มีดนตรี มีคอนเสิร์ตจาก The Voice สองศิลปิน
อืม
แล้วไม่รู้จริงหรือเปล่า ไม่รู้เขาบอกมีโคโยตี้ two piece ด้วย
โอ้ตายแล้ว
แว่นตากับผ้าพันคอฮะ
โอ้ยตายแล้ว
ครับสองชิ้นเท่านั้น
งั้นเล่นตั๋วกลับพรุ่งนี้ดีกว่า
กลับมานี่อ่านี่ เก้าหมื่นห้าพัน ยังคงขายอยู่นะฮะ
เก้าหมื่นห้าพันนะครับ
ออกสตาร์ทเป็นหัวแถวครับสำหรับเจ้าเกตชนกนันท์และนี่คันที่ออกสตาร์ทอันดับที่สองครับ ขอเบอร์หน่อยแชมป์วนกลับเข้าเบอร์ก่อนนี่สาม
สามสิบห้า
สามห้าเก้าเนี่ยคุณก็สับขาหลอกนี่ออโต้ราชรัตน์อนันตขาน
เออ นี่น้องออโต้
ออกสตาร์ทในอันดับที่สามครับตองสามนี่เจ้าเรียวเกตสิริครับ
ทำสมาธิอยู่อย่าไปใกล้เขา
หลับ
ทำสมาธิเขากำลัง
ไม่หลับพี่
จำลายสนาม
อาเซล
อ๋อเหรออ๋อเขาหลับตาดิพี่ผู้หญิงยืนข้างเขิน
ครับ ออกสตาร์ทในอันดับที่สี่ครับเก้าสิบเก้านี่เจ้าวินใช่ไหมที่ที่สอน
สุดยอดฮะ
นะครับพลังโมจิครับ นี
นี่่
จริงๆต้องเป็นพลังไดฟูกุ
พลังใดพระจันทร์สุวรรณ
อ่ะ สองสามสี่ที่ปกป้องวิจิตรศิลป์ครับพัตเตอร์
หลับหรือเปล่าอยู่ เห็นก้มหน้าหลับนึกว่าหลับฮะ
หมอไม่หลับไม่หลับ หกสิบแปดคุณทอมครับพงศธรเวชไทยสงฆ์
อืม สี สีสวยรถสีสวย
มาแข่งขันกับเขาด้วยครับมาไกล หมายเลขสองห้าครับคุณธรรมจางตระกูลครับนาฟ นี่บีเรลอาร์ต ขาวแดงในทีมนี้แม่มันต้องบินเฉียวสะดือน้องก็ตลอดเลยนะ
เนี่ย กูเกลียดตากล้องจริงเลย
สองสองสี่ครับ
นั่นแน่ mini heart
นี่อภิชาติพรหมชัยยะครับคุณเอ๋ ฮาชิโรคุ แปดสิบหกครับณัฐพงศ์ศรีจงครับคุณมด สามหกแปดนี่คุณเล็กครับ ผมไม่เล็กนะครับ
สุดยอดไม่เล็กไม่เล็ก
ครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
ครับ
สามห้าห้าครับ
สุรินทร์เลิศอมรวิวัฒน์ครับคุณน็อต
หมายเลขหนึ่ง
Number one วรพจน์วนชยางกุลครับคุณอิน
ตองห้า
ตองห้านภัสสิริเกศรครับโปเต้
สุดยอดสวัสดีครับโปเต้ สวัสดีครับ
เนี่ยถุงมือเขาเป็นลายสติกเกอร์บอมเหมือนของคุณตูนหมดเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
สิบหกครับคุณแชมป์ครับนี่ยังไม่ทันแข่งเลยครับ
เป็นแชมป์ซะแล้ว
เป็นแชมป์แล้ว นี่ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับหมายเลขสามครับ โอ้โหเดี๋ยวนะหา number รายชื่อใช่ไหมคุณเชนอ่า
คุณเชนคุณเชน
แอดอัพแอดอัพ
ตอนนี้น้อง พี อาร์ จาก Chiangmai Circuit ออกจาก
ครับ
track การแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย
เป็นพิตตี้เดี๋ยวเป็น พี อาร์ เดี๋ยวเขาเรียกดื่ม
เรียกหลายอย่าง
เดี๋ยว run ดื่มขึ้นมาแล้วงงเลย
หลายหลายตำแหน่ง
อ๋อถ้าเป็น พี อาร์ นี่ run ดื่มได้นะ
พิตตี้ก็ run ได้
อ๋อ run ได้กันเหรอ
ใช่
โอเคอ่ะ warm up lap แล้วต่อด้วย formation lap ครับออกสตาร์ทในรูปแบบของ rolling start
Rolling Start ตอนนี้ก็ sweep ยางกันครับ
ใน final ของรุ่นนี้ครับจัดไปเลยยาวๆสิบห้ารอบสนาม
โอ้โหมุมนี้สวย
โดนซิ่งครับ
เออนี่ warm up นะครับ แซงกันเหมือนจะแข่งแล้วนะครับ warm up ครับ
เอาไม่ได้บางคันก็บอกต้องไล่น้ำมันก่อน เดินเบาๆเดี๋ยวบอด
Race Control ประกาศอีกแล้วครับ
ว่า
ออเลเซอร์ปรับห้าวิ
ยังดิ
<laughs> ยังเหรอ
ครับ warm up นี่ตามสบายเดี๋ยวมันเหลือรอบไงเหลือรอบ
อ๋อ อ๋อเหลืออีกรอบ
formation อีกรอบ
เดี๋ยว formation อีกรอบหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่นี่ก็มือโปรครับ เดี๋ยวเขาจะรู้จังหวะกันดีครับ
เวลามันผ่านไปเร็วๆนะจำได้ว่าเริ่มพูดตอนเก้าโมง
ทำไม แป๊บเดียวนะฮะ
แป๊บเดียวนี้จะสี่โมงละ
เราพูดไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
เออ
โอ้โหรถเยอะจริงๆครับ ในกลุ่มนี้การแข่งขันรอบ final ครับรวมกันระหว่างมือ Senior master novice แล้วก็ local
นี่ formation lap จริงๆใช่ไหม
formation lap จริงๆ
นี่ไปกันสุดเสียงทุกคันเลยนะ
โอ้ไม่ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะช่วง section สุดท้ายครับจะเริ่มลดความเร็วครับแล้วก็จัดแถว
ไม่มีจัดทรงนะ
ไม่มีจัดทรงครับจัดแถวอย่างเดียวจัดทรงอยู่บุรีรัมย์นะ
ไม่มี
แม่ต้องบอกว่า layout ของสนาม Chiangmai Circuit น่าสนุกจริงๆครับเราเห็นอย่างนี้แล้วอยากขับเลยเอาแล้วเริ่มจัดแถวครับ
เอา จัดทรงแล้วครับจัดทรงแล้วครับจัดทรงจัดแถวจัดทุกอย่าง sweep ยางกันแล้วครับฟึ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 บเหมือนที่พี่ว่าบอกก่อนจะผ่านเส้นแดง จะต้องอยู่ในตำแหน่งของตัวเองถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่อยู่ต้องไปต่อท้ายแถว
อ่าถ้าเข้าตำแหน่งไม่ทันก็ต้องต่อท้ายแถวครับนี่หัวแถวมาหรือยังมาแล้ว นี่มืออาชีพเป็นไงเฟิบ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 อยู่ๆเป็นแถวเฉยเลยฮะไม่น่าเชื่อ
อยู่
แล้วเขาเรียงลำดับเสร็จแล้วด้วยนะ
เรียงเรียงกันเองเรียบร้อย
อ่า แล้วก็ต้องแยกซ้ายแยกขวาครับลายใครลายมันไฟแดงดับไม่ดับดับแล้วโอ้เปิดลาย
มองสัญญาณไฟ เรียบร้อยครับเอาแซงแล้วครับ สุดทางตรง มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีเยี่ยม
สวยครับ
โค้งนี้ก็น่าสนใจครับ
โอ้โหเข้าลายมานี่มืออาชีพครับหลีกเลี่ยงการชนนั้นเสียบในขึ้นมาตรงนี้มีอันดับเปลี่ยนครับในกลุ่มอันดับสอง
โอ้มาแถวเดียวครับมาสวยสวยครับ
สาม สี่
เสียบแล้วหันไปมองนิดนึงครับ
โอ้โหแต่ผู้นำนั้นยืดออกไปแล้วครับในกลุ่มสอง สาม สี่นั้นยังติดกันเป็นพรวนอยู่ รถรถนี่เร็วมากนะ
เร็วฮะ
แล้วเห็นสายสายแบบนี้นี่มันเขาเรียกว่าตะกุยแบบเอาเรื่องเลยครับตะกุยหน้าสั่นอะตะกุยหน้าเชิดเลยครับ โอ้นี่ฮะขึ้นไหลไหนแล้วเลี้ยวได้ไหมโดนเสียบในคืนครับ
โอ้ไหนเข้ามาครับ เพราะทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันด้วยมั้ยเนี่ย
น่าจะเพื่อนกันนี่แหละครับอ้าว
เอาละ ตัดขึ้นมา
แรงขึ้นมาครับหมายเลขเก้าสิบเก้าเสียบในขึ้นไปแล้วเจ้าวินทิติสรครับพลังไดฟุกุ
โอ้ ทีดีสองครับพยายามจบอันดับที่ห้าใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้นี่
รอบนี้มาอันดับสามเลยครับ
อยู่ในอันดับที่สามครับต้องการแซงเจ้าเรียวครับเรียวอยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งนั้นเป็นชนกนันท์ครับ เจ้าเกตนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งแต่ว่า ต้องรอดูออโต้ครับออโต้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่ ออโต้จะขึ้นมาไหมราชรัตน์อนันทขานเอาแล้วครับแล้วแซง ที่ที่สอนขึ้นมาได้ครับออโต้ ที่สอนหล่นมาอยู่อันดับที่สี่แทนครับ ออโต้ขึ้นมาอันดับที่สามข้างหน้าเป็นเรียวเกซิลิ ครับเรียวก็พยายามบิ้วหนีครับอ้าวมีจอดหนึ่งคัน แล้วคันที่จอดเป็นสามห้าห้าครับ สุรินทร์ครับจอด อ้าวแล้ว ออโต้นี่ยังไงครับเมื่อกี้แซงทิติวันขึ้นมาได้แต่ปล่อยให้ทิติวันนั้นไล่กลับขึ้นมาติดอีกครั้งหนึ่งได้ ทิติสอนครับ แหมกลุ่มกลางนี่ก็สนุกครับ โอ้โหแต่ผู้นำชนกนันนี่สงสัยหิวมั้งครับจะรีบเข้างานเลี้ยงฮะ
หิว โอ้มีทัชครับโอ้มีมีสายครับมีสาย บอกเฮ้ยระวังนิดนึงเออ โอ้รุ่นนี้เร็วจริงครับพี่โอ๊ต
เร็วมาก ดูแทบไม่ทันครับ นี่อันดับห้าครับชิงอันดับที่ห้าครับตอนนี้ พงศธรอยู่ในอันดับที่ห้าครับแล้วก็ตามมาโดยอันดับที่หกคันขาวครับ ปกป้องอีกแล้ว ปกป้องแล้วก็คุณธรรมครับตามติดพงศธรขึ้นมา พงศธรนั้น ตอนนี้ยังมีโพเดียมครับแต่หลุดไปแล้วครับหลุดเลยครับ ปกป้องแซงขึ้นมาอันดับที่ห้าแทนครับพงศธรหล่นมาอยู่อันดับที่หก และคุณธรรมมาแล้ว คุณธรรมจะขึ้นอีกคันหนึ่งครับนี่ครับขึ้นครับเสียบในนะครับขึ้นเห็นเห็นเลย
ขึ้นได้ด้วยครับ
แม่รู้ทั้งรู้เห็นทั้งเห็นครับแต่ปิดไม่ทัน ออกหลายนอกมาเอา speed ก็ยังไม่ทันครับเข้าสู่ทางตรงครับ แป๊บเดียวผ่านไปแล้วสี่รอบสนาม
เร็วมาก
นี่ฮะคุณธรรมนะครับหมายเลขสองห้าคันขาวแดงครับ ชุดขาวแดง
สวยครับหกแปด
แซงขึ้นไปจนได้ครับแล้วพงศธรนั้นหล่นนะจากอันดับห้าตอนนี้ไปอยู่อันดับที่เจ็ดเลย นี่ครับและเลียวกับ ออโต้ครับออโต้อยู่ลายนอกเหมือนจะขึ้นแล้ว ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ครับยังเป็นเลียวครับในอันดับที่สองออโต้เสียบในมาตรงนี้ครับแต่ว่าสลับโค้งกันเป็นขวาเป็นลายของเรียว ยังมีขวาอีกหนึ่งทีครับเลียวแล้วกอดในไว้ แล้วเข้าสู่ทางตรงครับแหม speed สูงกว่าครับเลียวนี่หันมองเลยครับเอาไงออโต้เอาไง เอาไงในกว่าอีกครับโอ้โห
ไหนเลยครับนะต้องไหนต้องไหนอย่างนี้ถูกแล้วแล้วไหนเสียบไปดิ
นี่ครับในคืนเป็นยังไงเล่า
แล้วของหน้าขวาได้อีกไหม
นี่ครับมันต้องสลับดอกไม่นอกก็ใน
โอ้แล้วบังเลยครับพี่โอ๊ตครับ
โอ้ยแล้วข้างหลังที่ที่สอนมาแจมครับที่สอนออกลายนอกมาตรงนี้จะตัดคัดเข้ามาเสียบไม่ทันครับ
พิธีธรบอก
อ้าว
สนุกไปเลยเพื่อน
มาสลับดอกสอดในแทน ออโต้ออโต้เอาคืน
เขารู้มือนะ
โอ้รู้มือ แล้วก็ดูนะครับอย่างเห็นในที่ที่สอนเมื่อกี้นะค่อยๆดุ่มๆไล่นอกมานะเสียบสอดปุ๊บขึ้นมาหนึ่งอันดับครับแล้วออโต้ก็ใจเย็นเอาคืนครับ แต่ตอนนี้ออโต้มาติดเรียวอีกครั้งหนึ่งจะหาทางขึ้นครับ รู้มือกันดีครับเลี้ยวบีบลายในไว้ครับแล้วตอนนี้
อืมระวัง ระวังทิติสอนด้วยครับตายอยู่ครับ
เอา
แล้วทิติสอนจูปกป้องมาอีกคนนึงอีก
ปกป้องก็มา ปกป้องมาไงครับ เอาแล้วขึ้นมาจอยครับนี่คืออันดับสาม สี่ ห้า หกครับ โอ้โห สอง สาม สี่สิ ตอนนี้ตองสามคันนำตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองครับแล้ว ที่ที่สอนอันดับที่สาม ออโต้เอาคืนแล้วแต่โดนเอากลับ
ได้แล้วได้แล้วเต็มตัวครับ นั่นไงเต็มตัวครับแล้วดึงช้าหน่อยหนึ่ง
แล้วปกป้องมาอีกปกป้องมากับคุณธรรมเอาเข้าไป แล้วเหลือเก้ารอบ
สองสามสี่ห้า
เอาละสิ
เออ
อีกเก้ารอบครับถ้ายังอีลุงตุงนางอยู่อย่างนี้นี่มันแน่นอน เอาแล้ว กลายเป็นที่ที่สอนขึ้นไปอันดับสองครับยังครับอ๋ออยู่อันดับสามครับ
อันดับสามอันดับสามครับ
เรียวนั้นยืดออกมาได้หน่อยครับและเสียบในตรงนี้เอาออโต้เสียบขึ้นมาครับโอ้โห
โดนตรงนี้ครับ โอ
เอ้้
ย
ยโอ้โหเปิด angle มาอย่างนี้กรรมการให้สิบคะแนน เหมือนกับเปิด angle drift มาเลยนะ
ใจ ใจร้อนอ่ะ
โอ้ เสียดายเลยครับพลังไดฟูกุขวางไปเมื่อกี้นี่เสีย speed ไปเยอะครับปกป้องขึ้นมานำแทน และคุณธรรมก็ขึ้นไปด้วย ในขณะที่ออโต้นั้นในอันดับที่สามก็ยืดระยะเอาไว้ได้หน่อยนึงครับ ต้องมาดูว่าปกป้องจะพาคุณธรรมพาทิติสอนขึ้นไปหา ออโต้ได้ทันไหม แต่อีกแปดรอบสนามนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อันดับที่หนึ่งนี่หายไปจากจอภาพแล้วครับน่ารักครับอันดับที่หนึ่งเข้าทางตรงไปแล้วครับ
อืม
เจ้าเกตครับ นำริ้วๆเลยทีเดียวครับชนกนันท์
เริ่มเริ่มก่อกวนอีกแล้วครับเริ่มก่อกวนอีกแล้วครับยี่สิบห้ากับสอง สาม สี่ครับ แย่งชิงกันอันดับที่สี่ครับปกป้องกับคุณธรรม แต่ระวังเก้าสิบเก้าทิติสอนด้วยครับ ท่านนัวกันแบบนี้ทิติสอนร่วมแจมแน่นอน
มาแล้วครับตาอยู่มาแล้วรับมีดรอแล้วครับตอนนี้
ทิติสอนบอกเล่นกันไปเลยเพื่อน
นี่ที่สอนนั้นไปเบรกล็อกหนึ่งทีครับรถขวางก็เสีย ความเร็วไปเยอะเลยครับ ต้องมาไล่ใหม่ครับ แต่ปกป้องนี่มาดีนะ
ดี
มาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆมาจากด้านกลุ่มกลางเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้วครับชุดขาวแดงเนี่ยแหละครับปกป้อง
แล้วอยู่ๆคุณธรรมก็
มาด้วยกัน
ไม่เอา ก็ก็ทิ้งเลยนะยืดเลยอยู่ดีก็ไม่ไม่ไล่แล้วครับ
อ๋อ ไล่ไม่เข้าแล้วครับ นี่ครับปกป้องครับหันมาเช็คแหมแต่คุณธรรมก็ยังคุณธรรมเนี่ยก็ตามปกป้องมาจากกลุ่มหลังตั้งแต่แรกเลยเหมือนกันครับ
ครับ
ในขณะที่คันนี้เสียดายครับพลังไดฟูกุ
มาดีๆเลยนะ
อืม ไปขวางสักทีหนึ่งครั้งครับเสียอันดับไปสองอันดับเลย มีผู้นำครับชนกนันท์วิระเตชะหรือว่าเจ้าเกตครับ มีตองห้าณภัทรครับณภัทรนั้นอยู่ในอันดับที่สิบสองครับ นี่ผู้นำครับ โอ้โหเร็วจริงๆนะต้องบอกว่าชนกนันท์ในใน heat final นี่
เร็ว
ไปยาวเลยครับ
เก้าหมื่นห้า คุ้มว่ะ
นี่รถเขา เก้าหมื่นห้าพัน ดีกรีแชมป์ตูน เก้าหมื่นห้าพัน วิ่งอย่างนี้ หัวแถวด้วยที่หนึ่ง
น็อกรอบด้วยน็อกรอบด้วย
อ๋อ ราคาขึ้นแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้แสนห้าหมื่นนะฮะ
ครับผม ครับรถมีโพเดียมราคามันต้องมาฮะ โอ้โหแล้วไล่ยาวเลยครับเนื่องจากอย่างที่บอกครับแข่งขันกันทั้งหมด สิบห้า รอบสนามครับตอนนี้ผ่านไปสิบรอบเริ่มมีการน็อกรอบกันเกิดขึ้น
เอาละครับ ฝูงนี้ครับ ฝูงนี้น่าสนใจครับพี่โอ๊ต
เอาแล้วไล่ขึ้นมายังไงครับสามห้าเก้านั่นเป็นออโต้ครับอยู่ในอันดับสองแซงเรียวขึ้นไปตอนไหนไม่รู้ครับเรียวระตองสามครับ อยู่ในอันดับที่สามตอนนี้เปิดลายออกมายังไงครับด้านหลังมาแล้วโอ้แล้วแทรกตรงนี้แม่เลี้ยวแซงตรงนี้นี่ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็น หลังถนนเขาเรียกมุดพอดีคัน
แล้วลากมาปกป้องคุณธรรมที่ดีสอนมาครบเลยครับ
โอ้โห
อีกสี่รอบสนามการแข่งขันครับ
สนามนี้นี่เจ้าเรียวนี่แซงจะจะให้เห็นสองครั้งเลยครับ แม่จังหวะเมื่อคู่นี้โดดมุดออกมาพอดีคันออกมาเลยนะ เอาละครับเหลืออีกแค่สี่รอบสนามครับอันดับหนึ่งนะชนกนันท์ไม่น่าจะมีปัญหาครับอันดับสองกับอันดับสามนี่ยังสลับกันอยู่ระหว่างเลียว แล้วก็ออโต้ครับ แล้วตอนนี้ยังบี้ติดกันอยู่เลยครับ นี่ครับ แม่เป็นเรื่องการชิงไหวชิงพริบครับชิงลายกันแล้วครับอ้าวใครหลุดครับ
เอา
โอ้
เอาแซงอีกแล้วเปลี่ยนตำแหน่งครับสามห้าเก้าขึ้นเป็นอันดับสองครับ
ออโต้ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้แล้วเหลืออีกสองรอบสนามตรงนี้ครับ สามรอบครับ
สามห้าเก้าอันดับสองตองสามอันดับสามครับสองสามสี่คุณปกป้องอันดับสี่และคุณธรรมอันดับที่ห้าครับ
แล้วเสียบไหนตรงนี้ครั้งหนึ่งเลียวโอ้ย
แซงตรงนี้โอ้โหลึกสุดใจครับ
เบรกลึกอย่างนี้แล้วกลายเป็นปกป้องอยู่ลายนอกจะขึ้นมาทันไหมฮะ
โอ้โห
อ้าวแล้วคุณธรรมแหมปกป้องไปออกลายนอกคุณธรรมเสียบในขึ้นมาเลยครับ
แล้วแล้วทิติสอนมาด้วยครับ
เอาแล้วสิ เอาสิโอ้ย
ดีปูซีครับ
ลึกกว่านี้มีอีกไหม
ไม่มีแล้วเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้ ดูครับ
ลึกคันเดียวเสียทั้งขบวนครับ
ปวดเลยครับมาทั้งนอกทั้งในครับนอกในใกล้เส้นมาหมดเลย
มาหมดแล้วครับตอนนี้ครับกองอยู่ที่เดียวสองรอบสุดท้าย
เอาแล้วออกลายนอก
แย่ง แย่งชิงอันดับสองครับแล้วได้อีกแล้ว
เร็วขึ้นไปครับออโต้
ได้อีกแล้วลงยาว
โอ้ ย แม่
โอ้ย
จังหวะแย่งลายกันครับหลุดลายนอกออกไปสำหรับออโต้ครับ
ตัดออกไปหนึ่งดูโค้งนี้ครับแย่งชิงอันดับสองครับ
แล้ว เดี๋ยวเก้าสิบเก้ามายังไงขึ้นมาอันดับสอง
สี่ใครครับมาเก้าสิบเก้ามาจากตัดเข้ามา
เอาครับ
มาจากเหลี่ยมไหนเก้าสิบเก้า
พลังไดฟูกุครับที่ดีสอน
มาแล้วครับ
ที่ดีสอนขึ้นมาเฉยเลยครับ
ก็ไม่ดันหลังครับเองช้าครับต้องดันแล้วครับไปแล้วครับ
เอาแล้วแล้วเลี้ยวขึ้นมาอันดับสองแทนครับ
นอกในนอกในตัด
ปก ปกป้องก็ยังเอาอยู่
ตัดไหมไปได้ไหนไม่ได้โค้งขวาครับโค้งขวาเติมเข้ามาพี่ยศ
โอ้ปกป้อง ไปออกลายนอกนอกบ้างในบ้างครับ
อีกที่
ตอนนี้ตรงไหนว่างก็ต้องเสียบไปตรงนั้นแหละครับ
ต้องเอามีบินครับมีบินครับมีปีนไปก็ลอยครับเสียจังหวะหน่อยนึง
เอาละครับและอันดับที่หนึ่งนั้นเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ ในกวนนี้ยังต้องไปกันอีกหนึ่งรอบเต็มๆ
มีอะไรต้องเอาตอนนี้นะครับเก้าสิบเก้าตองสาม สอง สาม สี่แล้วก็ยี่สิบห้าครับพี่โอ๊ต
ตอนนี้แหมต้องจะบอกว่าใครอันดับที่สองนั้นจะเป็นเจ้าเรียวครับแต่ว่า แหมสามสี่ห้าที่ตามมาแบบมีลุ้นเลยเรียวเริ่มยืดออกมาได้หน่อยครับ อันดับสามก็เป็นพลังโมจิ
เอาละ
อันดับสี่นั้นปกป้องครับอันดับห้าคุณธรรม
น่าจะเป็นศึกชิงอันดับสามครับพี่โอ๊ตครับ
เอาละครับรอดูว่าปกป้องนี่ง้างมานานแล้วครับ
โดนไหมสองสามไม่ไม่ได้ครับโอ้
ปกป้องเสียไหมอย่างครับ
ไม่ได้ไม่ได้ปิดประตูใส่อยู่ครับ
ไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไงไม่รู้
เหนื่อยแล้วครับพี่ที่สอนคอเริ่มพับแล้วครับ
<laughs>
เห็นแล้วครับคอเริ่มเอียงแล้วครับ ต้องปิดอย่างเดียวครับหนีบในไว้ก็ระวังนอกด้วยใช่ไหมพี่โอ๊ต
โอ้มายืดได้ตรงนี้เองครับสำหรับเบอร์สามสามสามครับเจ้าเรียว อย่างที่พี่โก้บอกครับตอนนี้ต้องมาลุ้นสาม สี่ ห้าครับ
Section สุดท้ายขึ้นแล้วพี่โอ๊ต
ที่หนึ่งนะเข้าไปแล้ว
ขึ้นแล้ว ได้ไหมได้ไหม
ที่หนึ่งยังไง
ได้ไหมสุดทางแล้วครับไม่มีดีกว่านี้แล้ว ได้ไหม
ปกป้อง ปกป้องครับอยู่ในอันดับที่สี่อยู่ไม่ทันแล้วครับ
นิดเดียวได้ไหม ไม่ทันครับโอ
จบครับถ้าอย่างนี้ โอ้เรี้ยวอันดับที่สองครับ ที่ที่สอนอันดับที่สามพลังไดฟุกุปกป้องอันดับที่สี่และก็คุณธรรมอันดับที่ห้า ที่หนึ่งไม่พูดถึงก็ไม่ได้ชนกนันในม้วนเดียวจบครับ
ม้วนเดียวครับสตาร์ทแล้วก็จบเลยครับ holeshot
โอ้โห
จากเก้าหมื่น
เก้าหมื่นห้าตอนนี้ราคาไปที่เท่าไหร่แล้วครับ
แสนเจ็ดฮะ
แสนเจ็ดแล้วครับ โอ้สนุกจริงๆครับการแข่งขันในรอบ final ของ Senior Master Novice แล้วก็ local ครับ เป็นมืออาชีพครับได้ขับกันอย่าง เรียกความตื่นเต้นความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน เราไปชมไฮไลท์การแข่งขันในรุ่นนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับรอบ final ของ Senior Master Novice และก็ local ครับ
Head held high to the north. Run up on me, you can get scorched. Big dogs jumping on the porch. Clock ticking, leave it on the field, on the court. Do this for fun and for sport. Team going long and you coming up short. Crossed up, make them touch the source. Ain't no turnovers, we hitting on fourth. Don't play with it, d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 on't, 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 don't play with it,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  don't, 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 go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Go, don't stop.
We against the clock. Go, don't stop. Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Uh, uh, yeah. Uh, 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 yeah. Uh, uh, go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Ready for it, we gon' take action.
สุดยอด
สุดจริงครับในรุ่นเมื่อสักครู่ครับ ผลการแข่งขันครับในรอบ Final ของ Senior Master Novice แล้วก็ local รวมกันครับ
อันดับหนึ่งครับชนกนันท์ครับ อันดับสองวงสพัฒน์อันดับสามทิติสอนอันดับสี่ปกป้อง อันดับห้าคุณธรรม
ต้องตบมือให้ทั้ง ห้า คันนี้แล้วก็ทุกคันจริง ๆที่ลงแข่ง
สุดยอด
ต้องบอกว่าขับกันได้สนุกจริง ๆ ครับ
ผมชอบการที่เขารู้กันอะว่าเหลี่ยมไหนควรไปแล้วตรงไหนต้องเอา
อ่า
อ่า
Don't play with it, don't play with it, don't play with it, don't play.